วันเมื่อวานนี้ เราอาจจะอยากเข้าไปแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ว่าดีก็จะส่งผลให้วันพรุ่งนี้ดีตามไปด้วย เวลาซื้อไม่ได้นะคะ เราไม่สามารถใช้เงินไปซื้อ เอ้ย ขอซื้อเมื่อวานนี้กลับมาเป็นวันเมื่อวานนี้ เราอาจจะอยากเข้าไปแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ได้เราต้องทำเอาเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ป้าน้อยมาชวนไปออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายนอกจากจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง กล้ามเนื้อเราแข็งแรง ยืดที่แข็งแรงปะเราไปออกกำลังกาย สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อย่าท้อ ปังๆทุกคนค่ะ ไปค่ะ ลุย ก็ไม่สามารถที่จะใช้เงินซื้อได้ ใช่ไหมคะ พูดเรื่องที่สามเป็นวันเมื่อวานนี้ เราอาจจะอยากเข้าไปแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ เป็นวันเมื่อวานนี้ เราอาจจะอยากเข้าไปแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ มันความหวานตัดทิ้งไปได้เลย คาร์โบไฮเดรตต่างๆก็ตัดทิ้งไปได้เลย ก็จะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นนะคะ สุขภาพหาซื้อไม่ได้นะคะ จะไปร้องขอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นเช้าวันอังคารอันสดใสนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะคะ เคยได้ยินไหมคะว่าสมมติเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง พ่อแม่พี่น้องก็ไม่อยากให้คนที่เรารักสูญเสียไป เราจะเอาเงินกี่หมื่นล้าน อันที่สองก็คือเรื่องของความรัก สามเป็นเรื่องของชีวิต และสี่เป็นเรื่องของสุขภาพ เพื่อนๆว่าจริงไหมคะ แต่สำหรับตัวเองเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เพราะอะไร มาฟังกันค่ะ อันแรกเลยเวลาเราไม่สามารถจะใช้เงิน ซื้อเวลาให้ไปเป็นวันเมื่อวานนี้ เราอาจจะอยากเข้าไปแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ก็ไม่สามารถที่จะใช้เงินซื้อได้ ใช่ไหมคะ พูดเรื่องที่สามและที่แข็งแรงปะเราไปออกกำลังกาย สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อย่าท้อ ปังๆทุกคนค่ะ ไปค่ะ ลุย ได้เราต้องทำเอาเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ป้าน้อยมาชวนไปออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายนอกจากจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง กล้ามเนื้อเราแข็งแรงยืดหน่อย ไม่ได้ใช่ไหมคะ อันที่สองเรื่องของความรัก อันนี้ไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าซื้อได้จริงหรือเปล่าในยุคปัจจุบัน แต่ก็รักแท้สมมติเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง พ่อแม่พี่น้องก็ไม่อยากให้คนที่เรารักสูญเสียไป เราจะเอาเงินกี่หมื่นล้านนะ แต่สำหรับตัวเองเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เพราะอะไร มาฟังกันค่ะ อันแรกเลยเวลาเราไม่สามารถจะใช้เงิน ซื้อเวลาให้ไปปิดสุดท้ายก็คือเรื่องของสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงหาซื้อไม่ได้ อันดับแรกก็คือเรื่องอาหารการกิน ต้องเลือกอาหารที่ดี มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แล้วยิ่งวัยสูงวัยอย่างอย่างเราเนี่ยอย่างป้าน้อยเนี่ย สุดท้ายก็คือเรื่องของสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงหาซื้อไม่ได้ ได้เราต้องทำเอาเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ป้าน้อย มาชวนไปออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายนอกจากจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง กล้ามเนื้อเราแข็งแรงยืด อันที่สองก็คือเรื่องของความรัก สามเป็นเรื่องของชีวิต และสี่เป็นเรื่องของ สุขภาพ เพื่อนๆว่าจริงไหมเป็นวันเมื่อวานนี้ เราอาจจะอยากเข้าไปแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้หรือได้ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่า ทำวันนี้ที่ดีที่สุดให้เมื่อวานเป็น เป็นประสบการณ์เป็นครู การทำวันนี้ให้ถ้าอยากได้ต้องทำเองนะคะ สุขภาพที่ดี เป็นเรื่องที่ควรจะทำอย่างยิ่งนะคะทำยังไงบ้างถึงจะสุขภาพดีทุกคนรู้นะคะหรือได้ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่า ทำวันนี้ที่ดีที่สุดให้เมื่อวานเป็น เป็นประสบการณ์เป็นครู การทำวันนี้ให้หน่อย ไม่ได้ใช่ไหมคะ อันที่สองเรื่องของความรัก อันนี้ไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าซื้อได้จริงหรือเปล่าในยุคปัจจุบัน แต่ก็รักแท้นะ แต่สำหรับตัวเองเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เพราะอะไร มาฟังกันค่ะ อันแรกเลยเวลาเราไม่สามารถจะใช้เงิน ซื้อเวลาให้ไปเป็นสมมติเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง พ่อแม่พี่น้องก็ไม่อยากให้ คนที่เรารักสูญเสียไป เราจะเอาเงินกี่หมื่นล้านดูแลรักษาอย่าประมาทนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการขับขี่รถบนท้องถนนอะไรต่างๆเนี่ยคะเราก็อย่าประมาท และเรื่องที่ อันที่สองก็คือเรื่องของความรัก สามเป็นเรื่องของชีวิต และสี่เป็นเรื่องของ สุขภาพ เพื่อนๆว่าจริงไหมก็ควรจะ เลือกสรรในสิ่งดีๆนะคะ กินอาหารที่ มีประโยชน์กับร่างกาย กินปลาเป็นหลักนะคะ กินผักเยอะๆนะคะ ความอันดับแรกก็คือเรื่องอาหารการกิน ต้องเลือกอาหารที่ดี มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แล้วยิ่งวัยสูงวัยอย่างอย่างเราเนี่ย อย่างป้าน้อยเนี่ยนะแต่สำหรับตัวเองเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เพราะอะไร มาฟังกันค่ะ อันแรกเลยเวลาเราไม่สามารถจะใช้เงิน ซื้อเวลาให้ไปปิดดูแลรักษาอย่าประมาทนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการขับขี่รถบนท้องถนนอะไรต่างๆเนี่ยคะเราก็อย่าประมาท และเรื่องที่ชีวิต แน่นอนเลย ชีวิต คนเราจะ มีชีวิตอยู่ต่อหรือไม่ นะอย่างเช่นได้เราต้องทำเอาเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ป้าน้อย มาชวนไปออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายนอกจากจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง กล้ามเนื้อเราแข็งแรงยืดหรือได้ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่า ทำวันนี้ที่ดีที่สุดให้เมื่อวานเป็น เป็นประสบการณ์เป็นครู การทำวันนี้ให้หน่อย ไม่ได้ใช่ไหมคะ อันที่สองเรื่องของความรัก อันนี้ไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าซื้อได้จริงหรือเปล่าในยุคปัจจุบัน แต่ก็รักแท้หยุ่นได้เต็มที่ สิ่งที่ตามมาที่ทุกคนต้องการที่สุดก็คือ รูปร่างที่ดี ใครอยากมีรูปร่างที่ดี ออกกำลังกายได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะใช้เงินซื้อได้ใช่ไหมคะ พูดเรื่องที่สามนะก็ไม่สามารถที่จะใช้เงินซื้อได้ใช่ไหมคะ พูดเรื่องที่สามนะดีก็จะส่งผลให้วันพรุ่งนี้ดีตามไปด้วย เวลาซื้อไม่ได้นะคะ เราไม่สามารถใช้เงินไปซื้อ เอ้ย ขอซื้อเมื่อวานนี้กลับมาค่ะชีวิต แน่นอนเลย ชีวิต คนเราจะมีชีวิตอยู่ต่อหรือไม่นะอย่างเช่นให้คุณหมอทำสุขภาพของเราให้ดีที่สุดเป็นไปไม่ได้ เราอยาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นเช้าวันอังคารอันสดใสนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะคะ เคยได้ยินไหมคะว่าที่แข็งแรงปะเราไปออกกำลังกาย สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อย่าท้อปังๆทุกคนค่ะ ไปค่ะ ลุย หน่อย ไม่ได้ใช่ไหมคะ อันที่สองเรื่องของความรัก อันนี้ไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าซื้อได้จริงหรือเปล่าในยุคปัจจุบัน แต่ก็รักแท้ อันดับแรกก็คือเรื่องอาหารการกิน ต้องเลือกอาหารที่ดี มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แล้วยิ่งวัยสูงวัยอย่างอย่างเราเนี่ย อย่างป้าน้อยเนี่ย วันนี้เราคิดได้ว่าเมื่อวานมันเกิดปัญหาอะไรขึ้น วันนี้เราก็อยากจะกลับไปแก้เมื่อวาน แต่สามารถทำได้ไหมคะ ไม่ได้ แม้แต่เงินก็ไม่สามารถซื้อที่แข็งแรงปะเราไปออกกำลังกาย สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อย่าท้อ ปังๆทุกคนค่ะ ไปค่ะ ลุย ตุนได้เต็มที่ สิ่งที่ตามมาที่ทุกคนต้องการที่สุดก็คือ รูปร่างที่ดี ใครอยากมีรูปร่างที่ดี ออกกำลังกายได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับหน่อย ไม่ได้ใช่ไหมคะ อันที่สองเรื่องของความรัก อันนี้ไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าซื้อได้จริงหรือเปล่าในยุคปัจจุบัน แต่ก็รักแท้ที่แข็งแรงปะเราไปออกกำลังกาย สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อย่าท้อ ปังๆทุกคนค่ะ ไปค่ะ ลุย มีคนเคยบอกว่า สี่อย่างที่เราไม่สามารถใช้เงินซื้อได้นะคะ มีอะไรบ้างนั้น อันแรกก็คือเรื่องของเวลา อันที่สองก็คือเรื่องของความรัก สามเป็นเรื่องของชีวิต และสี่เป็นเรื่องของสุขภาพ เพื่อนๆว่าจริงไหมดี ก็จะส่งผลให้วันพรุ่งนี้ดีตามไปด้วย เวลาซื้อไม่ได้นะคะ เราไม่สามารถใช้เงินไปซื้อ เอ้ย ขอซื้อเมื่อวานนี้กลับมา สมมติเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง พ่อแม่พี่น้องก็ไม่อยากให้คนที่เรารักสูญเสียไป เราจะเอาเงินกี่หมื่นล้าน มีคนเคยบอกว่า สี่อย่างที่เราไม่สามารถใช้เงินซื้อได้นะคะ มีอะไรบ้างนั้น อันแรกก็คือเรื่องของ เวลาสมมติเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง พ่อแม่พี่น้องก็ไม่อยากให้คนที่เรารักสูญเสียไป เราจะเอาเงินกี่หมื่นล้านค่ะชีวิต แน่นอนเลย ชีวิต คนเราจะมีชีวิตอยู่ต่อหรือไม่นะอย่างเช่นได้เราต้องทำเอาเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ป้าน้อยมาชวนไปออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายนอกจากจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง กล้ามเนื้อเราแข็งแรงยืดหน่อย ไม่ได้ใช่ไหมคะ อันที่สองเรื่องของความรัก อันนี้ไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าซื้อได้จริงหรือเปล่าในยุคปัจจุบัน แต่ก็รักแท้ อันที่สองก็คือเรื่องของความรัก สามเป็นเรื่องของชีวิต และสี่เป็นเรื่องของสุขภาพ เพื่อนๆว่าจริงไหมคะ อันดับแรกก็คือเรื่องอาหารการกิน ต้องเลือกอาหารที่ดี มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แล้วยิ่งวัยสูงวัยอย่างอย่างเราเนี่ย อย่างป้าน้อยเนี่ย